ในวิดีโอนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมย้าย Caterpillar นะครับ 349F คันนี้นะครับท่านผู้ชม ไปทำงาน เขาเรียกว่างานสร้างลานจอดรถอ่ะที่ตรงนั้นแหละนะครับผมไปแทนริปแพรครับไปจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ว่าการย้ายจะวุ่นวายสักแค่ไหนเฮ้ยอันนี้เงาอะไรวะเฮ้ยเงาอะไรวะนะขึ้นไปดูได้ไหม เดี๋ยวต้องไปเอารถลากมาลากเอานะครับ ฮึบโอ้โหเป็น Cat ผมอยากให้มี Cat next gen มามากเลยเนาะ ชม next gen อ่ะโอ้โหถ้ามีจะดีมากเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้โหดูมุ้งจีแบบใหญ่มากๆอ่ะ เนี่ยเวลานั่งมุมมองเด็กออยเลอร์ก็จะนั่งตรงนี้เนาะฮึบเฮ้ยโอ้โห มันขึ้นยากจังเนี่ย เฮ้ยไอ้บ้าเนี่ย ขึ้นยากขึ้นไปขึ้นไป นี่ไงโอ้โหนั่งมุมมองเด็กออยเลอร์ผมว่าจะซื้อฟึ้งฟึ้งฟึ้งโอ้โหน่าจะมันมากๆอะเนาะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไป เอา เทเลอร์แล้วก็โรเบตมาดีกว่านะครับผม โอเคครับผม อันนี้เราย้ายอันนี้มานะครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสุดท้ายที่เราทำการ งานที่เราทำงานนี้แล้วกันเนาะ สำหรับ JCB อุ้ยเซียนจังว่าถอย <laughs> สำหรับ JCB คือผมมองว่ามันยากไปอ่ะเอางานเราอยู่ตรงนี้นี่หว่า รถขุดเราอยู่ตรงนี้ว่ะ เราต้องอ้อมใช่ไหม ผมต้องอ้อมไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่อ้อมผมจะออกขวาเนี่ย ผมไม่อ้อมหรอก อ้อมไปทำไมไกลจังวะ ทางมันเป็นอะไรอ่ะ มึงก็อ้อมนี่มึงก็มาขึ้นสะพานตรงนี้ก็จบแล้วดิอ้าว โอ้ยหนอ ผมจะลงไปฝั่งนู้น อ้อมออกขวาไปนี่เราก็ไปขึ้นสะพานนู่นอ่ะมันจะยากตรงไหนลูกพี่ อุ้ยโทษโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ช่วยไม่ให้ผม เสียหลักไปมากกว่านี้นะครับผม <laughs> ขอบคุณครับ มีโอกาสจะในละคุณนะครับ เฮ้ยเอามาผิดเลนหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ผิดหรอกนะ ไม่ผิดหรอกที่เธอ เดี๋ยวครับ จวดครับผม เห็นไหมผมบอกแล้วไม่ผิด ประเด็นเลยคือเราจะหวดไปทั้งหมดเลยครับนี่ครับนี่ ขอโทษครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โทษทีละกันนี่รถแคทก็จอดอยู่ข้างหน้าเรานู่นเห็นไหมเหลืองๆนู่นไกลๆนู่นน่ะ นะครับที่ยงครับก็ว่ากันไปนะครับที่ยงครับ จูด มาครับผม ปึ๊บมาถึงนี่เดี๋ยวผมก็จะอัดมันแรงๆแล้วก็จะเปิดนี่แล้วให้มันเบรกเลยนะครับ โหดู เบรกแรงมากอ่ะ มาแบบเลื้อนๆเลยอ่ะ โอเคตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทำการ ขึ้นรถนะครับผมแม่รถคันเล็กจังวะทำไมมันรถคันเล็กมันจะเข้าไปได้เหรอ เพราะมันคันเล็กจังอ่ะ สาเหตุที่ รถขุดนะท่านผู้ชมที่เขาขับด้านซ้ายนะท่านผู้ชม ก็คือต่างประเทศเนี่ย ประเทศที่เขาผลิตรถขุดเนี่ย ก็คือจราจรเนี่ยเขา พวงมาลัยเขาจะอยู่ด้านซ้ายถนนเขาจะวิ่งชิดขวานะครับผม สาเหตุที่รถขุดห้องเก๋งอยู่ฝั่งซ้ายนี่ก็คือ ตามกฎหมายบ้านเขานี่ก็คือ จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับห้องเก๋งจะอยู่ฝั่งซ้ายห้องขับอ่ะห้องขับจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ รถยนต์ของเขาเนี่ยก็อยู่ฝั่งซ้ายเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นผิดป่ะ รถยนต์ของเขาเนี่ยห้องขับก็อยู่ฝั่งซ้ายถนนก็จะวิ่งเลนขวานะครับ แต่ถ้าเป็นเมืองไทยผลิตเองนะ ถ้าเป็นเมืองไทยที่แบบว่าผลิตเองก็ ห้องเก๋งก็ต้องอยู่ด้านขวานะครับผม แต่ว่าเราชินแบบว่าห้องเก๋งอยู่ด้านซ้ายไปแล้วเนาะรถขุดเนาะ โอ้โห โดนไฟแดงว่ะเฮ้ยลืมดู โดนไฟแดงเฉยเลยว่ะ นะผมสาเหตุที่อยู่ด้านซ้ายนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่ารถอันนี้ไม่ได้ผลิตที่เมืองไทยนะครับไม่ได้ ไม่ใช่เป็นรถ เมืองไทยเนาะไม่ใช่เป็นรถนำเข้านะครับผม ปึ๊บมา เพราะว่ารถคันนี้รถขุดมันไม่ได้แบบว่ามาวิ่งบนท้องถนนอยู่แล้วไง มันวิ่งอยู่แต่ในป่านะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ งานนี้นะครับ โหเราต้องอ้อมไกลขนาดนั้นเลยเหรอโอเคอ้อมก็อ้อมวะ อันนี้ก็จะเป็นถนนสี่เลนที่เราทำนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ก็ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผม เป็นงานที่ใหญ่นะแต่ว่า งานใหญ่แต่ว่าน้อยมาก เป็นงานใหญ่แต่ว่าทำน้อยอ่ะท่านผู้ชม ทำน้อยมากนะครับผม สวัสดีครับเสียโอ้ยโอ้โทษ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  สวัสดีครับเสีย จวดเลยครับเสียจวดโอ้ยโทษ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 ครับเสียโทษครับ โทษครับเสียโทษครับ ไปครับท่านผู้ชมตรงไปเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเอาแคทไปขุดได้นานสักแค่ไหนเพราะว่าแคทมันเร็วเนาะเพราะว่าแต่ว่าจอยตัวนี้มัน control ไม่ทันนะครับผมมันต้องใช้จอยใหญ่ ต้องใช้จอยใหญ่นะครับผม ตึ๊ด จวดครับปึ๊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 บ ปึ๊บโอเค ไปทางไหนวะเนี่ยไปตาม GPS เลยไหม เอ๊ะมันก็ตรงมาก็ได้ไม่ใช่เหรอวะมึงให้ผมเลี้ยวทำไมวะเนี่ย GPS แม่งมั่วชิบหายแล้วมันก็ตรงไปก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ เออเนี่ยมันก็ตรงมาก็ได้มาเลี้ยวซอยนี้ก็ได้เนี่ยเลี้ยวซอยหน้าก็ได้นะ เออซอยนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องเลี้ยวหลายรอบไง ขึ้นไป มาแล้วเดี๋ยวรอจอยนะครับท่านผู้ชม ผมก็อยากเล่นจอยแล้วนะครับตอนนี้ส่งไปก็ราวๆ3 อาทิตย์แล้วนะครับผม3 อาทิตย์แล้วนะท่านผู้ชมที่ผมส่งไปเนี่ยไปครับลงครับลง ยายแคทมาช่วยงานครับผม ยายแคทมาช่วยงาน <coughs> พูดเยอะเจ็บคอครับผม โอ้ยอย่าตกอย่าตกโอเค ไปครับ ไม่รู้แคทมันจะเร็วมันจะขุดตักได้ดีหรือเปล่านะมันเร็วเกินนะ วิดีโอนี้จะได้ตักหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะ โอ้โหดูมันเร็วมากเลยอะ ต่างจากลิปแพรมากเลยนะครับ ถลายไปเลย ปึ๊บ มันต่างจากจอยใหญ่เลยเนาะต่างจากจอยใหญ่มากๆเลยอะเนาะท่านผู้ชม ต่างมากเลยอะ จอยใหญ่คือมันบังคับแบบดีมากอะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองขุดสักนิดนึงละกันนะครับทุกผู้ชมครับ แม่โอ้โห ลิปแพรนี่แม่งตักได้น้อยชิบหายนะพวงมาลัยเอ้ยไอ้บุ้งกีแม่งก็เล็กนะครับผมบุ้งกีใหญ่นะแต่ตักได้น้อยมากๆผมงงมากเลยทำไมถึงเป็นเช่นนั้น โอ้ผมงงจัดเลยเนี่ย งงจัดปัดเลยเนี่ย มานี่มาดูแคทดิ แต่แคทมันเร็วเนาะ นี่บุ้งกีใหญ่ๆเลย เดี๋ยวจะชนกันเอาหลบก่อนลูกพี่ ไอ้นี่แม่งเล็กชิบหายเลยบุ้งกีมันใหญ่นะบุ้งกีมันใหญ่แต่มันตักได้น้อยไม่รู้เป็นไรนะบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะบั๊กมากกว่านะดูจากทรงแล้วนะ <laughs> โอ้ยอ่ะ โอเค น่าจะบั๊กมากกว่านะทุกผู้ชมผมมองว่ามันบั๊กนะอุ้ยโหโดดไม่ถึง โดดไม่โดน ปึ๊บอ่ะชึบโอ้โหดูมุงกีมันดิ เฮ้ยแชทตักดีว่ะ แต่จอยมันขับไม่ดีอะดิเฮ้ยแต่มันทำไมมันนิ่มจังวะ หรือว่าผมเริ่มขับเก่งแล้วนี่ เริ่มขับเก่งแล้วฮะ ผมเริ่มขับเก่งแล้วเริ่มขับเก่งแล้วช่วยนี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลย เริ่มขับเก่งแล้ว ช่วยเอาละ นี่เห็นไหมปึ๊บขุดไปเรื่อยๆครับ อันนี้งานออกเร็วกว่า งานออกเร็วกว่าไอตัวนั้นอีกไอตัวนั้นบุกี้ เหมือนจะเท่ากันนะแต่ว่าทำไมช้าจังวะ คือจิ้มลงไปแม่งเต็มบุกี้แล้วเหมือน JCB อ่ะ คือจิ้มลงไปเต็มบุกี้แล้วอ่ะโอ้โหงงยิบหายเลย แต่ตัวนี้เนี่ยได้อย่างเยอะเลยดูดิ ได้โคตรเยอะเลยนะ บุกี้ได้อย่างเยอะเลยท่านผู้ชม อ่ะว่ากันไปเอาใช้แคทมาช่วยครับ เล่นสลับกันไปแล้วกันนะครับผม โอเคครับคนดูครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับใครอยากดูอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ ส่วนซานี่ครับรอดูในเดือนหน้าแล้วกันนะผมวันที่14มั้ง14 กันยามั้ง นะครับผม จำลืมไปแล้ว เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับโอ้ว้าวแดดยามเย็น